โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยอ้วน เสียเวลาพี่เดย์อะพี่เดย์เจ็บเจ็บป่วย
แสดงว่าหมอนทองนี่จะเอาทุเรียนมาแจกแน่เลย
อันนี้ฉีดใช่ไหม
ห้ามขึ้นไปนั่งบนหลังคานะ ไม่ได้นะ เหมือนขยับว่าตรงนี้ขึ้นไปนั่งบนหลังคาเลยนะไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวอาจจะมีดราม่าได้นะจาก ที่บ้าน
น้องไม่ได้มาวัดไปให้
ไปสื่อสาร ราชวิทย์บางเขน รอบแปดฟ้า ของคุณ ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณเลยขอบคุณเลย โอ้โหเสื้อสวย อาจารย์ครูเนี่ยใส่เสื้อมา ทีเจ็ดนะ ใส่มาผมทีแปดนะ หลุดเลย ชื่อเลย ใส่ไม้ด้วยมีไม้ด้วย ไป อสอสได้ไหมอสผมว่าอสโต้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  พี่ ไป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 ต่อไปต่อทีบอลทีบอลชัดเจนทีบอลทีบอลทีบอลเดี๋ยวเดี๋ยวดึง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 ไม่ได้คือว่าผู้เล่นหมายเลขสิบสี่นะครับโอ้โหสวัสดิ์พรชื่อ หมายเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่งนี่ครับอาณาชัยอะไรใช่ อาณาชัยโอ้โห ควักบ้านสวยงามแบบนี้เดียวถามคำเดียว
ว่า
ยังไม่มีอนาคตอะไร
เฮ้ย รอโอ้ผมน่าสงสารว่าที่ภรรยาเขาจริงๆเลย
อยากฟังว่าที่เป็นคนเดียว
โอ้
อ่าได้แล้วก็ยกไปแล้วนี่เราดู
ผมอยากอุ้ยล่าสุดมาไม่ทันเลยแจกนะ
แจกตังค์ แล้ว มาถึงก็เสียตังค์เร็วว่า ช่วยเป็นโฆษกให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากโอ้โหแต่แกแกเอาหน้าที่ไปแล้วกลับเลยนะ
ครับ
ไปแล้วกลับได้ไม่เดือดไม่เดือดร้อนเลยนะ แกแกบอกว่าแกไม่จ่ายตังค์เลย
ขอเวลานอกครับขอขอปสี่ปสี่
มา
โอ้โห นะครับว่าตัวที่ปห้าในยี่สิบวินาทีนะครับถือว่า
เอาอทนะจ๊ะพามานะจ๊ะระวังนะจ๊ะ
สามสิบวินะจ๊ะ เรามาดูกันว่าสามสิบวิสุดท้ายอวทจะรักษาสกอร์นี้ให้ได้เปรียบจนถึงครึ่งเวลาหลังหรือเปล่าเรามาดูกันว่าวันนี้จะนักออซอ
ขอคำชี้แจงได้นะบอกว่าจะสุภาพนะ ใจเย็นๆนะโอ้โหดูเกมมันเดือดมาเลยเนี่ย เราเป็นเทคนิคนะเทคนิคของโค้ช ไอ้จากกินนะจากกินลูกยิงเตอร์นะย้อนตามอยู่นะควายหลุดเลย ส่งแก๊สหลุดเลย เออ แล้วก็เริ่มเวลา
หมดเวลาที่เวลาแรกนะครับทางด้านอ อทวิทยาลัย ทางด้านอส ศรีอยุธยาโมลิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ คู่ต่อไปเป็นตัวได้เลยนะอ ส ทำแป้งกันปั๊บนะครับแกนี่นวดไม่ทันแกทั้งนวดทั้งเหยียบไม่ใช่แกนวดอย่างเดียวครับทั้งนวด
นวดนวดอย่างเดียวไม่ไม่ใช่สูตรอินเดียนะ
ไม่ใช่สูตรอินเดียเขาเรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะของแกครับทั้งนวด และเน็กนะนามสกุล
เออ
ไอ้พุทธมีแฟนแล้วนะ
แล้ว
เมื่อคืน เล่นฟรี
เดี๋ยวบอกเสียงน้ำตรงนี้เลยนะ
เมื่อกี้บอกจะมาป้าเออ กูจะนวดหาไปเลยไม่อยาก
บอกบอกเลยกูใส่ซองยี่สิบบาท
โอ้โห ไม่ใส่ด้วย
หักค่าเป็นโฆษกเรียบร้อย อ่า เหยียบไปสองก้อนแหละหักไปสองเลยนะ ดีว่าที่ตัวเปล่านะ
เดี๋ยวจะถูกโทษนะ
เอาเลย
อ่า แล้วก็ เวลาฮะ ในเรายังมีนะครับเรามี อาชีพจากโชคประเสริฐการช่างนะครับ คนที่ทำโครงหลังคาให้กับเราอาชีพให้กับคนสร้างที่มาตั้งแต่วันแรกนะครับ สามหมื่นบาทนะครับ
โอ้
สามพันสามพัน้
โอ
เดี๋ยวแกมามอบเองเลย
นี่
โชคประเสริฐ ใช่
ก็
เพราะว่ากับผมว่าไม่มาตั้งแต่วันศุกร์
ไปที่มาวันไม่ได้นะครับ
จากนี้จะมีนี่นะ
ก็ เราภาพนะครับ เป็นที่รู้ว่า ไป เกี่ยวกับดราม่านะ ดราม่าคือผู้เมากับงานนะ
แสดงว่าภาษาอังกฤษพอไม่ได้เลยนะ
บอกเลยไม่ได้เราพูดเรา เป็นความสุข การแล้วนะพยายามพยายาม
ตอนนี้มีดราม่าในในเทนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราเปิดฝรั่งกินเบอร์ไม่ได้
ตอนแรกก็เปิดไปแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยถ้ากีฬาโดยตรง แล้วก็
ไม่เคยมา
แล้วจบ ปีหน้าไม่ต้องมานะ เช็คดูเช็คดูวิ่ง ไป ไปเซ็นเตอร์นะ ทำงานอย่างเดียวเลยนะ มือต้องไว ใช่ครับ
สองแล้วดูเด็กด้วยนะครับดูเด็กด้วยนะอย่าให้นั่งบนระเบียงนะ
ผม
อย่าอย่างนี้นะเพราะว่าเรามี หน่วยตรวจปลอดภัยนะฮะทางด้านโซเชียลอยู่สบายครับนะครับเป็นจับของด้านล่างของเรา โอ้โหมาลูกนี้นะครับลูกนี้ปล่อยเท้ามาเกินไปนะลูกนี้ แล้วก็ขอต้อนรับนะฮะแล้วก็ต้อนรับน้องปูเป้นะวันนี้มาโบนัสสีจะโตเลยที่ตา จังหวะนี้ครับ
เอาใจเย็น
ไป นี่ฮะไม่รู้
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณหัวใจและคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานฝ่ายจัดแล้วก็ทีมงานภาพด้วยนะครับ
เล่นนะ
เออเรามีแล้ว
เกี่ยวเลยนะ
หมอนทองสู้ต่อไปมาดูคู่นี้ก่อนอ๋อ ท่อ
เบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ดนี่
อ่าเล็ก
คุณกระผม ไม่ใช่นะต่อเลยครับนะลูกนี้ต้องการอีกสี่ศูนย์เท่านั้นสี่สี่ศูนย์มาแล้วนะเบอร์สี่ยกไว้เบอร์สี่
คนมีของ ไม่แน่ใจเตมันเล่น TikTok น้อง น้องก้อนมานะทุกคนแข่งที่ไหนแข่งที่มันนะ พี่เตมาพี่เตไม่มาไหนแข่งกิ้วแข่งกิ้วยังไม่ออกมาเลยนะต้องช้าๆเดี๋ยวขอ เดินไปดูเบอร์สองหน่อยค่ะ เดินไปดูเบอร์สอง เดินไปดูเบอร์สองหน่อย
นี่มีหนังโป๊
ใครอ่ะ
หัวเหลืองนะ เมื่อกี้มันทักผมนะ
ทุกคนจะดูเบอร์สอง
ว่าไม่เป็นไร
ถ่ายน้องก้องให้หน่อยเอาก้องไปแล้ว
โอ้ย
แข่งที่เบอร์แข่งกิ้วไป
แม่ผมว่าผมต้องไปแจกน้ำมาเลยนะ
เตเตไม่มานะทุกคน
ไปไปไปครับ
อ๋อ
ทุกคนแตง
มาเอาเอาตรงนี้ผมตัดบอลนะอ
อยู่แต่ ว่าต้องมีใช่ไหม
ทอที่
โอเคนะอนี่ มีแฟนกัน คู่นี้แพ้กันประมาณแปดคนนะ
และสำหรับคู่นี้นะใครชนะนะก็จะไปเจอกับทางด้านราชนิมิตบางเขนเลยทีเดียว
ได้รายการใหญ่นะ
และและสำหรับสุภาพสตรีนะมานั่งในร่มนะอย่ามีหันตูดให้แดดนะ
เอาแล้ว
เพราะว่า มันจะร้อนนะแล้วก็มาอีกครั้งนะเบอร์สิบเอ็ดทางด้านอบทมาอีกครั้งลูกนี้เอาแต่มาทางมาอีกครั้งเบอร์ลูกนี้เข้า ลูกนี้เบอร์เจ็ดเจ็ดเบอร์สองมาลูกนี้
เออ อิสราวิทยาลัยนี่ถือว่า มาดีเป็นตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่า เอาจริง
แม่สนุกจังเลยมามาเปิดให้เสียงเต็มเลยเสียง
ไปว่าไป ว่าไป
ไหนรวยจริงๆนะโรงเรียนนี้นะ ได้ไม่ได้ไม่รู้สองพันคนเดียวแต่เมื่อกี้สามพันห้า
เท่าไหร่
ห้าพันห้า แต่ว่าในคอมเมนต์นะคอมเมนต์บอกว่าชนะหนึ่งหมื่นนะ
โอ้โห
เป็นเงินบาทด้วยนะ
เงินบาท
อ่า แล้วก็ขอต้อนรับคุณอานีนะใครๆก็ไม่รู้จักนะมากับภรรยามาลูกแม่ น่ารักนะแม่ มาอีกครั้งหนึ่งจากลูกนี้มีทางด้านมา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 ลูกนี้ดูทางด้านของขี่มาลูกนี้มาแล้วไปลูกนี้เบอร์สองว่าไป ยังเลยไม่เอาอยู่
เป็นผลงานของอารมณ์ดีนะที่ เล่นนะมาเล่นไปนะครับไปที่ดีแล้วก็ย้อนกลับมาที่หมายเลขที่น้องโอ้โหนะ ยังพ่อลูกนี้นะ มาที่ ที่เก่าก็ก็อยู่ในครับแต่วันนี้ยาวที่ออกมาของมาก่อน
นี่นะแปลว่าอะไรครับดีนะแต่ถ้าเขาพนักงานนี่แปลว่าจงอางนะ แล้วคู่ต่อไปนะรู้สึกว่าพบกับทางด้านอิสระศรีวนาจะมาพร้อมแล้วฮะเรายังไม่พร้อมเท่านั้นอ๋อ นะ มาเตรียมตัวที่ทางด้านจุดปล่อยตัวเลยนะ แล้วก็ใครนะอ๋อ ไม่ใช่นะผมนึกว่า เออ เออทำไมครับทำไมครับทางด้านเบอร์เจ็ดมาดูดิ หัวตกขวาธรรมชาตินะ เรื่องพูดต่อไป
เอาละครับมาที่ครับอันบอลเดินหน้าไกลๆที่เราตีนะยังนำอยู่แปดประตูต่อศูนย์นะยังเลือกหน้าสนามมาที่แสงไฟนะในสี่ทีมสุดท้ายครับ แต่ครับก็หนึ่งลูกครับเอาละลูกนะเรามีเงินเยอะอยู่แล้วนะโรงเรียนเรา
ขอส่งเรียนเท่านั้นเหมือนจะเป็นคนเสาห้าที
อ่าเป็น
สำหรับมาที่แสงครับ
สุพรรณบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับให้กับเด็กๆนะให้เล่นกีฬาต่อไปนะมาที่ลายมาเราก็ตีที่มาเท้ามาที่หมายเลขสิบแปดลูกนี้โอ้โห
ครับผม
แล้วก็ผู้สาประตูตัดบอลได้แล้วก็โยนยาวไปที่ศีรษะของบอลลูกนี้ที่หมายเลขหมายเลขเก้ายังทิ้งแล้วก็
ได้จ้ะ เองเรามาที่ไหนเนี่ยขอปากกายังไงวะเออขอปากกาเลย เดี๋ยวเราผู้ใดนะที่อยากจะละหมาดนะที่รู้สึกว่ารู้สึกวันนี้จะมีไม่ค่อยเข้านะลองละหมาดดูนะสถานที่ของเรานี่รองรับในเรื่องการละหมาดนะฮะ เป็นอาจารย์นะทางด้าน บนสนามซ้อมของโรงเรียนนะฮะก็จะมีที่แยกนะฮะ โอ้โห อย่าตกตานะฮะบอกเลย พี่เขาเข้าใจนะเขาสุภาพนะแต่เขาเตรียมนะพี่เขารู้นะ ถ้าเพื่อนกินนะไม่รู้ที่ไหน ไม่รู้กินอยู่หรือเปล่านะ ต้องประคองรางไว้ก่อนเลยเหมือนเล่นรถทามิยาต้องมีรางประคอง นะ ไม่ใช่ไม่มีละหมาดนะ เขาลงเล่นใหญ่นะ อ่างแตกนะ เด็กจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ ลูกเหมือน ลูกเหมือนกัน โอ้ โอ้ยเห็นเป็นเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับผมน่าจะเป็นภาพเกี่ยวนะพ่อตัวเก่งนะ นะ โอ้โห ใช่ฮะ ใช่ครับ
อาจารย์ดมหนุ่ม หนุ่มเสื้อขี่รถนู่นไหม อาจารย์โดน ไปบอกเลย นักเรียนเรียนเก่งมาก
โอ้โห
พักกี่โมงนะคะ บ่ายสองนะคะ
เดี๋ยวมา
อ่า
หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้
โอเค
เพื่อนครับติดตามก่อนนะแล้วก็ติดตามเสวนานะครับ
เดินหน้าลุยต่อไปเออ
ที่ยี่สิบเอ็ดนะ นะครับดูเวลาเลยนะครับ
ไปเออไม่เนี่ย
กินกินยันซอง เออเป็นกินยันซอง
กินข้าว
เออว่า
เรากินกินข้าวด้วย แล้วก็วิ่งมาแล้วนะ ว้าว
ระวังด้วยนะครับนักศึกษาระวังด้วยนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวรถอาจจะ ข้างล่างตื่นนะครับผมก็จังหวะห้าสิบห้าสิบก็รับ safe safe ก่อน safe safe ก่อนครับ ดูฟรีคิกกันได้ อันตรายตอนนี้ดูแล้วใช้ไป เวลาประมาณหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรง คู่สุดท้ายนะครับ เราจะชิงที่หนึ่งสองรอบก่อนแล้วก็ชิงรุ่น ยู สิบแปดที่หลังนะประมาณสองทุ่มได้ นะ ติดตามกันนะ พี่เต้นมาไม่เอานะพี่เต้นเข้าชิง ครับ รอบชิงเลย เอ๊ะเอ๊ะชัดเจนนะ รอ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  คอมเมนต์คอมเมนต์ เอ๊ะเอ๊ะอะไร คอมเมนต์คอมเมนต์ แล้วไป โอ้ คู่นี้ถือว่าเป็นเป็นคู่ตัดเลยนะแม่เป็นจ้าเหมือนกันที่มาร้อย เป็นคู่ที่เจอกันมาตลอด ขบเคี่ยวขยี้กันมาตลอดแน่แม่แต่ว่าวันนี้โคจรมาพบกันในรอบรองชนะเลิศ เรามาดูว่าทีมใดจะ เป็นทีมแรกที่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเงื่อนไขง่ายๆนะใครชนะก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแค่นั้นเองครับ นะระหว่างนี้เราเรานี่เลยครับจอนะแล้วก็คุณพ่อคุณลุงนะ ดีนะอะไรอย่างนี้นะ ติดตามกันที่ไหนนะและเราไปนี่มาร้อย นะครับไปที่สภามา รายการของเราสารวัตรของเราแฮน แฮนบอล ฟรีคิก ได้ของหมายเลข